วันนี้ก็ มาอัดซุปเปอร์ซัตเหมือนเดิม วันนี้จะมาเล่นโจ๊ก อย่างแรกเชิญน้อง มา เชิญน้องเดี๋ยวตอนนี้ก็จะอันนั้นไปก่อนนะ เออก็ลืมอัดนะ ลืมอัดอะเมื่อกี้ลืมอัดอะ ลืมอัดใช่ลืมอัด ก็ได้มาเป็นนักวางระเบิดนะ เอารองเท้ามา ทำก่อนทำก่อน ทำก่อนเดี๋ยวจะไม่ทัน ชึบ โอเคจะปาท่ออันไหนดี อืมเฮ้ย โอเค วางท่อพอดีเลย
มาเพื่อนกูไปเกิดใหม่ สีฟ้า เป็นมิน สีฟ้าเป็น สีน้ำเงินฟ้า น้ำเงินเป็นน้ำเงินแล้วฟ้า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 มิ้น
อืม
ตอนนี้มีโจ๊กเกอร์นะอย่าโหวตมั่ว ใครโดดท่อ ใครโดดท่ออย่าไปโหวตมันใครโจ๊กเกอร์ทุกคน
ทุก โอเคโคตรนา มาไม่ใช่สปอนเซอร์ตัด โอเคตัดมาแล้วนะ ได้อะไรอยากได้ดาวทองเก้าเก้าร้อยเก้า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 อันนี้ก็ดีเหมือนกัน หนึ่งพันมาเลย อืมภารกิจอะไร อันนี้ ชึบ ชึบ
กูไปจะไปเล่นกับมันไหม
ไปไปเล่นกันนะมั้ง ด่านอะไร
ด่านที่หนึ่งเลย เดี๋ยวกูชวนน้ำมือมาไม่อยากเล่นกับโอ้โห
ชึบ
ไม่อยากเล่นกับกู
เจอแล้ว
อยากไป
มีผลเอง สีแดง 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 สีแดง
เนี่ยลงคลิปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยบอกว่าสีส้ม
โก้
เออเขียนรายละเอียดอะไรไปก็ได้
โก้คนนี้เขาเล่นเขียนเหรอ
เป็นหรือเปล่าอ่ะ สีแดง
ใช่ ไม่ไม่อะเมื่อก็พูดไม่ไปก็ได้
เขียน
เราบวชสีแดงเรียบร้อยแล้ว
ไหนมันพูดมันทำแล้วมึงไม่รู้มันพูดยังไง
อยู่อ่ะ
โอเค งั้นก็ถักไปได้เลย อ่า นี่กำลังอัพโหลด สามสิบเอ็ดวินาทีรอไป
มึงไปถ่ายคลิปอื่นทำ
ฮันเตอร์ มาถ่ายสิบนาทีนะ ตัวกลางนี่ก็เก่งอยู่นะ แต่มี spy กับกิ้งก่านี่แหละที่กลัว เออ มันมุดท่อไม่ได้เว้ย โอ้ย ไอเหลืองเนี่ยก็ขยันตบโหวตจริงๆนะ ทำไมมันชอบขยันตบโหวตเหมือนกันอ่ะ อืม ไม่รู้
กูบอกว่าสีส้มไง ไม่เชื่อกูอ่ะเป็นไง
มันไม่คลิปนั้นแล้ว
ทำไม ไป